คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นท่า Single Arm Alternate Dumbbell Press นะคะ กล้ามเนื้อที่เราจะใช้ในการออกแรงนะคะ มัดหลักนะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อในส่วนของหน้าอกนะคะ pectoralis นะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อที่จะเข้ามาช่วยนะคะ จะเป็นในส่วนของ tricep ก็คือกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นดัมเบล1คู่นะคะ ลักษณะของการเล่นท่านี้นะคะ เราจะให้เล่น ทีละข้างนะคะ โอเค เดี๋ยว เราจะสาธิตวิธีการเล่นท่านี้ให้ดูนะคะ โอเค ให้สมาชิกค่อยๆนอนลงนะคะ จับดัมเบลขึ้น วิธีการ set up ท่านะคะ ดันดัมเบลขึ้นก่อนแบบนี้นะ แนวในการจับดัมเบลนะคะ ให้ข้อมือตรงกับแนวหน้าอกของเรานะคะ หายใจเข้าค่อยๆ งอศอกลงทีละข้างค่ะ ให้มุมข้อศอกและ ข้อมืออยู่ในแนวเดียวกันนะคะ หายใจออกบีบศอกและดันขึ้นไปค่ะ แล้วสลับข้างหายใจเข้าค่ะ พยายามโฟกัสมุม เพื่อป้องกันการเกิดการบาดเจ็บนะคะ พยายามอย่าให้ข้อมือ over ออกไปหรือหุบเข้ามากเกินไปให้มันตรงกับข้อศอกไว้ หายใจออกบีบศอกเข้าไปนะคะ หายใจเข้าค่ะ มุมจะไม่ตรงกับหัวไหล่นะคะ เราจะเฉียงเข้าหาลำตัว หายใจออกดันขึ้น หายใจเข้าค่ะ เราจะทำทีละข้างเพื่อเราจะได้โฟกัสกล้ามเนื้อแต่ละข้างให้เต็มที่นะคะ หายใจเข้าค่ะ ลงช้าๆ ค้างไว้นิดนึง หายใจออกค่อยๆ บีบศอกขึ้นไป ถ้าใครยังไม่ feel นะคะ ลงช้าๆ ค่อยๆ ลดศอกลง แค่นี้พอนะคะ หายใจออกแล้วดันขึ้นค่ะ ถ้าเกิดเรางอศอกลงลึกมากเกินไป จะทำให้กล้ามเนื้อหลังแขนเข้ามาทำงานมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ลงไม่ต้องลึกเกินไปนะคะ หายใจเข้าค่ะ ที่สำคัญนะคะพยายามเกร็งกล้ามเนื้อหน้าอกตลอดเวลา จังหวะที่งอศอกลงให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อหน้าอกเกิดการยืดออก จังหวะที่ดันขึ้นมานะคะ ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อเนี่ยบีบตัวเข้าหากันนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกบีบศอกเข้ามา